ราศีกันย์เดือนกรกฎาคม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาการดูดวงฟรี ราศีกันย์เดือนกรกฎาคมนี้ ขอแจ้งข่าวดีสำหรับท่านที่สนใจเรียนโหราศาสตร์ชั้นสูง ฉบับโหราจารย์ยุคโบราณ ซึ่งอาจารย์เปิดสอนออนไลน์อยู่เดือนละ หนึ่งพัน บาท สอนจนดูดวงได้ ปล่อยวิชาให้ไม่มีกั๊ก เรียนจบนำไปประกอบอาชีพได้ เรียนจบไปหนึ่งปีจะมีดวงตัวอย่าง หนึ่งร้อย ดวงชะตา มาวิจารณ์กันแบบละเอียดยิบ เพื่อให้ผู้เรียนไปแกะตามเป็นต้นแบบในการเอาไปใช้ดูดวงคนได้จริงๆ จบปีแรกหากไม่เข้าใจ จะให้เรียนฟรีปีถัดๆไปจนกว่าจะแตกฉาน สอนตั้งแต่เรื่องเอาดวงเข้าฤกษ์ เข้านวาง เข้าตรียาง เข้าทักษา เข้าเรือนตนุเศษ รวบมาตั้งแต่วงนอกเข้าสู่วงใน เป็นการคัดคุณภาพดาวว่าดีจริงหรือเสียจริง แล้วตีความหมายรวบเพื่อพยากรณ์ในเรือนราศีจักร ซึ่งยังไม่มีครูบาอาจารย์ใดสอนให้ละเอียดขนาดนี้ หรือท่านใดอยากทดสอบความแม่นยำ ก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อดูดวงแบบละเอียดได้ ค่าบูชาครูปกติ หนึ่งพัน บาท แต่ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจนี้ลดราคาค่าบริการลงมาเหลือ ห้าร้อย บาทเท่านั้น เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ หากท่านสนใจที่จะเรียน ก็สามารถทดสอบความลึกซึ้งในหลักวิชาจากครูผู้สอนได้ ก่อนจะตัดสินใจเรียนจริง เรียนกับอาจารย์นั้นง่ายดาย เพราะทำเป็นคลิปสอนรันไว้ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไปเรื่อยๆ ผู้เข้าเรียนก็แค่แอดเฟซบุ๊กเข้ามาในกลุ่มลับ ว่างตอนไหนก็เข้าเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะว่าไม่ใช่การไลฟ์สด แต่ทำเป็นคลิปสอนอย่างดี เรียงลำดับไว้ตามตัวเลข สงสัยอะไรตรงไหนก็ถามได้ไม่อั้นใต้คลิปนั้นๆ จึงสะดวกกับผู้เรียนทุกคนที่มีเวลาว่างไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ นี่เป็นการพยากรณ์การโคจรของดาวที่อยู่บนท้องฟ้าของเดือนกรกฎาคมเท่านั้น ซึ่งอาจจะถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงของคุณ ต้องเอาเวลาตกฟาก วันที่ เดือน พศ และจังหวัดที่เกิดมาให้เราดู เช่น ศูนย์หกจุดศูนย์หนึ่ง น หนึ่ง มกราคม สองห้าสองเจ็ด กรุงเทพมหานคร ส่งรายละเอียดมาแบบนี้ จึงจะรู้ได้ว่าการพยากรณ์ของราศีกันย์เดือนกรกฎาคมนี้ ถูกต้องตรงจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับดวงชะตาคุณไหมนั่นเอง ชาวราศีกันย์ทุกคนให้เข้าใจตรงกันตรงนี้เลยว่า เราใช้เวลาตกฟากในการพยากรณ์ ซึ่งที่เรียกว่าราศีกันย์นั้น หมายถึงเวลาตกฟากของคุณตรงกับราศีกันย์ เราไม่ได้เอาเดือนเกิดของคุณเป็นตัวกำหนดราศี เราใช้เวลาตอนออกจากท้องแม่มาพยากรณ์แทน ซึ่งเป็นวิธีการที่ละเอียดแม่นยำ นำไปใช้วางแผนชีวิตรายเดือนได้เป็นอย่างดีค่ะ ดูดวงการเงิน ดาวการเงินของชาวราศีกันย์เดือนนี้นั้น คือดาวศุกร์ ช่วงวันที่ สามถึงหก ดาวการเงินโคจรติดพิษครุฑในภูมิปาโลฤกษ์ ท่านมีโอกาสใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับที่พักอาศัย หรือซื้อของมาแล้วมีตำหนิต้องนำกลับไปแก้ไข ช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ท่านมีโอกาสจับจ่ายใช้สอยเงินไปเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เช่น ซื้อโทรศัพท์ใหม่ หรือเอาไปซ่อม เป็นต้น ช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ดาวศุกร์โคจรเข้าเรือนการงานในเทศาตรีฤกษ์ กลุ่มดาวอาทิตย์จากภพวินาศ เป็นคู่สมพลกัน ช่วงนี้ท่านจึงมีรายได้เข้ามาจากโลกออนไลน์ หรือการเดินทางออกนอกสถานที่ ก็จะสร้างรายได้เข้ามาดีเช่นกัน แต่เนื่องจากดาวการเงินกลุ่มดาววินาศมีรายได้เข้ามา แต่ก็มีเหตุให้ได้ใช้จ่ายออกไปเช่นกัน ช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด ดาวศุกร์การเงินโคจรเข้าสู่เทวีฤกษ์ ช่วงนี้จึงมีเพศตรงข้ามสนับสนุนส่งเสริมเรื่องการเงินดี ดูดวงสุขภาพ ดาวสุขภาพของชาวราศีกันย์เดือนนี้นั้นคือดาวอังคาร ช่วงวันที่ สามถึงหก นี้ ดาวมฤตยู ดาวอังคาร ดาวราหู กุมกันอยู่ในเรือนมรณะ ดาวอังคาร ดาวราหูเป็นคู่ธาตุลม แต่ดันไปกุมกันอยู่ในราศีธาตุไฟ ให้ระวังอุบัติเหตุจากความร้อน ไฟไหม้ อุบัติเหตุไฟฟ้ามีปัญหา อังคารยังหมายถึงรถยนต์ด้วย การเดินทางด้วยยานพาหนะใดๆ ควรเป็นไปด้วยสติสัมปชัญญะ มีการพักผ่อนที่เพียงพอ ราหูแปลว่าของมึนเมาด้วย ท่านอาจจะประสบอุบัติเหตุ เจ็บไข้ได้ป่วยได้ รวมถึงการสัญจรใดๆ ให้เช็คพยากรณ์อากาศกันดีๆ เพราะราหูนั้นยังแปลว่าความมืด ถนนลื่น ฝนตกหนัก เหล่านี้เป็นต้นด้วย หลังวันที่เจ็ดไปแล้ว ดาวมฤตยูจรโคจรย้ายราศี ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ฤกษ์ดี ไม่ถูกพิษ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติเหตุก็ค่อยๆเบาบางลง แต่อังคารนั้นมาจากเรือนสหัชชะด้วย แปลว่า ญาติพี่น้อง พรรคพวกเพื่อนฝูง คนใกล้ตัว เพื่อนบ้าน มากุมดาวราหูจากเรือนอริ ก็ให้ระวังการมีปากเสียง หรือเข้าใจผิดกัน หรือคนเหล่านี้นำปัญหาอุปสรรค ดอกเบี้ยหนี้สินมาให้เราด้วย ดูดวงการงาน ดาวการงานของชาวราศีกันย์เดือนนี้นั้น คือดาวพุธ ช่วงวันที่ สามถึงหก ดาวพุธโคจรเข้าสู่เทวีฤกษ์ กุมดาวอาทิตย์ วินาศ เป็นคู่วิชาการกัน การงานของท่านก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากเพศตรงข้าม เป็นงานที่ต้องออกนอกสถานที่ หรือเป็นงานออนไลน์ งานออฟฟิศ งานวิชาการ งานด้านกฎหมาย ก็จะมั่นคงดีในช่วงนี้ ช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบ ดาวพุธโคจรเข้าสู่เพชฌฆาตฤกษ์ติดพิษเขี้ยว ให้ระวังการติดต่อเจรจา พูดคุย ประสานงาน การตลาดจะมีปัญหา รวมถึงเอกสาร สัญญา ข้อตกลง การเข้าหุ้นส่วนต่างๆ จะมีปัญหาได้ด้วยเช่นกัน ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ การงานของท่านก็จะค่อยๆคล่องตัวขึ้น มีปัญหาอะไรอยู่ ก็จะค่อยๆคลี่คลายไปได้เองอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ดาวพุธการงานเสวยราชาฤกษ์ในเรือนลาภะ การงานของท่านก็จะสร้างลาภผล สร้างความสำเร็จได้ดี มีคนช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม แต่ก็ให้ระมัดระวัง เพราะดาวเสาร์เจ้าเรือนอริบวกปุตตะนั้น โคจรพักองศาถูกพิษอยู่ เล็งมายังดาวพุธทำให้การงานของท่านมีค่าใช้จ่ายเยอะเหมือนกัน หรือลูกน้อง ทีมงาน คนที่อายุน้อยกว่านำปัญหาอุปสรรค ดอกเบี้ยหนี้สินมาให้ หรือการลงทุนใดๆก็จะติดขัดข้องคาอยู่บ้าง รวมถึงระวังบุตรหลานเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้ด้วยนั่นเอง ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด ดาวพุธการงานโคจรเข้าสู่ภพวินาศ ทลิตโทฤกษ์ไม่ถูกพิษ มีตำแหน่งเป็นราชาโชค การงานของท่านจึงเป็นการออกนอกสถานที่ หรืออยู่ในโลกออนไลน์เป็นหลัก การงานใดๆมีปัญหาในช่วงเวลานี้ ให้ใช้ความใจเย็น การเจรจาประนีประนอม ก็จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นั่นเอง ดูดวงความรัก ดาวความรักของชาวราศีกันย์เดือนนี้นั้น คือดาวพฤหัส โคจรอยู่ในราชาฤกษ์ มีตำแหน่งเป็นเกษตร ทำให้ชาวราศีกันย์เดือนนี้นั้น อยู่ในช่วงของการมีความรัก ความรักอาจเติมไม่ค่อยเต็มบ้าง หรือไม่ค่อยแน่ใจแฟนที่คบกันอยู่บ้าง หลังวันที่ ยี่สิบสาม เพราะดาวพฤหัสความรักโคจรพักองศา แต่โดยภาพรวมแล้ว ความรักของท่านจะมั่นคงไปได้จนถึงปีหน้า ดูดวงโชคลาภ ชาวราศีกันย์เดือนนี้นั้น ยิ่งตอนเกิด ถ้าท่านมีดาวลอยอยู่ในเรือนพันธุด้วยแล้วล่ะก็ ท่านอาจมีโชคจากผู้ใหญ่ในตระกูล ได้โชคเป็นบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สิน หรือถูกหวยรวยเบอร์จากผู้ใหญ่นำมาให้ เลขบ้าน เลขรถ เลขวันเกิดแม่ ก็สามารถนำมาทำเป็นเลขนำโชคได้ ส่วนเลขเด็ด เลขมงคล งวดประจำเดือนนี้นั้น ขอนำเสนอ ดาวอาทิตย์พุธ อาทิตย์ศุกร์ อังคารราหู และพฤหัสบดี ก็พอที่จะนำมาทำเป็นเลขนำโชคได้เช่นกันค่ะ